สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่อง Camry มือสองครับ วันนี้นะครับคุณลูกค้านะครับวันที่2นะครับเดือนธันวาคม ผมจะมาอัปเดตรถครับฮะจอดที่เป็น Camry ทั้งหมดเลยนะ จอดอยู่ตรงนี้ประมาณ 10 กว่าคันได้นะครับและแต่ละคันบอกเลยว่าสวยมากและที่สำคัญครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 639,000 639,000 นะ 600,000 ต้นๆเท่านั้นเอง คุณลูกค้าครับ ซื้อรถมือสองช่วงนี้ได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษดีมากๆนะครับ ใครจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับ ที่สำคัญ Camry โฉมนี้นะ ต้องเรียกได้ว่าโฉมนี้ราคาอยู่ที่ 639,000 เองนะครับ เป็นตัวสีบรอนซ์เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตให้เป็นคันแรกเลยนะครับคุณลูกค้าครับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนะฮะขอแนะนำตัวก่อนเลยครับ ผมปานเพชรยนต์นะครับคุณลูกค้าที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะฮะมีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีครับใครที่ติดตามกันอยู่แล้วจะรู้นะครับ ผมรีวิวรถแบบเป็นกันเองนะฮะแล้วก็แบบเรียวๆไม่ติดต่อไม่ตัดต่อนะครับ และที่สำคัญครับคุณลูกค้าแต่ละคันเนี่ยผมมีตำหนิตรงไหน ผมแจ้งตามความเป็นจริงนะฮะผมจะพาคุณลูกค้าดูรถแบบไม่ตัดต่อและที่สำคัญได้ซื้อรถมือสองซื้อกับคนที่ดูรถเป็นคุณลูกค้าจะใช้งานรถได้อีกเป็น 10 ปี ไม่ต้องห่วงครับ ซื้อรถกับปานนะฮะเลือกรถให้ผมมีตรวจเช็ครถให้เห็นไหมครับไทยพัฒน์นี่เป็นของเพชรยนต์เองนะฮะเป็น เพชรยนต์พลัสนะครับ ซึ่งเป็นในบริษัทในเครือนะฮะที่สำคัญตัวเนี้ยเราจะก่อนส่งมอบเราจะเอารถขึ้นห้อยไทยพัฒน์เช็คช่วงล่างนะครับ แล้วมีตรวจรถให้ครับคุณลูกค้า 275 รายการนะครับ สนใจนะครับรีบติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับ โทรมาที่นะครับหยิบมือถือขึ้นมาแล้วโทรมาที่ 0825713369 ได้เลยนะครับ วันนี้มาอัปเดตให้ครับ ซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อกับคนที่ดูรถเป็นลูกค้าจะใช้งานรถได้อีกเป็น 10 ปี และวันนี้นะครับผมมาอัปเดตรถ Camry ที่ราคานะฮะเบาๆนะครับ เริ่มต้นที่ 639,000 ครับ อย่างเช่นเดียวคันนี้เลยนะฮะทะเบียน 3079 นะครับ และผมมีราคา 669 นะ สีดำคันนู้นนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชอบคันไหนบอกนะครับ เดี๋ยวแคปหน้าจอส่งรูปภาพให้ดู เดี๋ยวรีวิวแยกให้ ถ้าบอกว่าอยากดูคันไหนเดียวๆ เดี๋ยวผมรีวิวแยกไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ คุณลูกค้าครับ คันนี้เป็น Camry นะฮะ ปี 19 นะครับ ในราคา 639,000 บาทครับ คุณลูกค้านะครับ เลขไมล์ 170,000ถือว่าไม่เยอะนะครับ ถือว่าไม่เยอะไม่ถึงโอ้โหถือว่าไม่เยอะผ่านการเช็คระยะใหญ่มาแล้วรอบหนึ่งด้วยนะครับ และที่สำคัญนะฮะ การใช้งานการรับรถซื้อเข้ามาของเพชรยนต์นะครับ ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สุดๆ เช่นเดียวกันกับคันนี้ครับ สีบรอนซ์เงินปี 2019 ทะเบียน 3079 ครับ คุณดูครับ layer ต่างๆ ครับ คุณลูกค้าฝากระโปรงหน้าไม่มีบุบนะครับ ฝากระโปรงหน้าไม่มีบุบครับเคาะไปเนี่ยสีบางเดิมสภาพดี ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนสายปิ๊งเลยนะ คันนี้ 639 ฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 เท่านั้นนะครับ 10,000 เท่านั้นเองนะฮะ 7 ปีนะ ดอกเบี้ยพิเศษครับ 3.897 ปีนะครับ อยากได้รถไปใช้งานสักคันรีบติดต่อหาผมนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆ แนบชิดเลยเห็นไหมฮะ สีบางเดิมนะครับ สีก็มีทำสีมาเล็กน้อยนะฮะสำหรับคันนี้แต่ว่านะครับ เราทำสีเบอร์0นะครับ กระจกครับคันนี้เคยเปลี่ยนมานะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นของแท้ เนื่องจากว่าเปลี่ยนเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ระหว่างว่ากระจกแตกหรือกระจกร้าวหรือกระจกโดนสะเก็ดหินนะครับ เพราะว่าถ้าเข้าไปศูนย์บริการนะฮะยังไงเขาก็เปลี่ยนให้แน่นอนเขาไม่ซ่อมให้อยู่แล้วนะครับผมกระจกสามารถซ่อมได้นะท่านผู้ชมคุณลูกค้าทุกท่านครับ ผมว่าถ้าซ่อมกับเปลี่ยนผมว่าเปลี่ยนดีกว่านะครับผมแล้วก็นี่เห็นไหมครับ ในเรื่องของภาษีครับ 2 มิถุนายน 69 ต่อเรียบร้อย บนหลังคาไม่มีบุบเลย สภาพดีมากนะคันนี้นะครับ แล้วก็มานี่ฮะโลโก้โตโยต้าชัดเจนข้างๆไม่มีชนนะครับ ภายในค่อนข้างที่จะสวยครับ ได้เป็นโทนสีดำ 2.0 รุ่น G คันนี้น่าใช้มากนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi ครับ ในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าหัวเกียร์สวยๆนะครับ สปอตเม็ดอาร์คครับเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้ เดิมทั้งคันนะครับ เดิมทั้งคัน ถ้าเกิดว่าตรวจพบเจอนะฮะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะ เอามารับเงินคืนกลับบ้านได้เลยนะครับ 639,000 ครับ ช่องไฟต่างๆ ตรงหัวเข่า นะฮะ โอ้โห กว้างๆ เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะครับ ไฟท้ายครับ ได้เป็นแบบ Light Guiding ครับ Full LED มาให้แล้วนะที่สำคัญมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึง 4 จุดนะครับ ตัวนี้คือ 2.0G ครับคุณลูกค้า ซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อกับคนที่ดูรถเป็น คุณลูกค้าจะใช้งานรถได้อีกเป็น 10 ปีนะ ผมย้ำมาตลอดเลยนะครับ เวลาซื้อรถแถวบ้านซื้อได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าดูรถเป็นนะฮะคุณลูกค้าจะ ได้รถที่ดีนะครับ แต่นะครับคุณลูกค้าครับ เต็นท์แถวบ้านคุณลูกค้ามีการรับประกันไหมนะฮะต้องดูว่าอุปกรณ์ภายในมันเหมือนตับไตไส้พุงของเราอะครับผมของรถยนต์นะเครื่องเกียร์อะไรพวกนี้เราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ เราไม่สามารถมองเห็นได้เห็นไหมฮะ พวงมาลัยนะครับ ของเพชรยนต์มีนะ มีในเรื่องของคุณดูคุณลูกค้าครับ กว้างใหญ่นะไพศาลมากจนถึงสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวนะครับ นี่คืออาณาจักรรถมือสองเรียกว่าโชว์รูมไม่ใช่เต็นท์ด้วยซ้ำนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับเบาะคุณหน้าไฟฟ้า คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน10,000ถ้าสนใจนะครับ มีแค่คันเดียวนะ ราคานี้นะครับ ราคาถูกกว่าท้องตลาดมากๆเลยครับ 639,000 นะ ตัวนี้ผ่อน 10,000 บาทสนใจรีบทักมาครับ แล้วก็มีคันหนึ่งครับที่ราคาถูกลงมานะครับ จะเป็นรถปี 2019 เช่นเดียวกัน คันนี้ก็เดี๋ยวคันนี้ผ่านไปก่อนเนาะ คันนี้ราคา 729 ติดจองไปแล้วนะครับ คันนี้ครับผมนะครับ เลขไมล์150,000ครับคุณลูกค้า เลขไมล์150,000 2.0G ราคา 669,000 ราคาหน้าป้าย 689,000 ผมลดให้เลยนะฮะ20,000 บาท เหลือ 689,000 คุณลูกค้ามาเอาคันนี้ไปใช้งานได้นะครับ ได้เป็นในเรื่องของ 2.0G ปี 2019 ปีเดียวกันเลขไมล์น้อยกว่าประมาณ 20,000 กิโลนะครับ คันนี้ไมล์150,000ได้เป็นสีดำ สภาพสวยฟังก์ชันครบนะฮะนี่ แต่ได้เป็นสีดำนะ ผมก็ค่อนข้างที่ว่าโอเคนะครับผม ค่อนข้างโอเคนะฮะนี่สภาพแบบดีมาก layer ต่างๆ ฝากระโปรงหน้านะฮะไม่มีบุบนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของเซ็นเซอร์ให้ครบเรียบร้อยนะฮะยางนะ ตัวนี้ยางปี 23 นะ ปี 23 นะฮะค่อนข้างโอเคนะครับ ภาษีนะครับ หมดวันที่ 11 แต่เดี๋ยวผมต่อให้นะครับ เดี๋ยวผมต่อให้นะ นี่บังแดดหน่อยนะครับ แสงเข้าเยอะนะครับ 669,000 ครับ คุณลูกค้าได้คันนี้ไปยังไงก็ตอบโจทย์นะฮะบนหลังคาไม่มีบุบครับนะครับ ภายในนะฮะสวยมากนะ เหมือนกันเลยครับคุณลูกค้านะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi ครับ หน้าจอต่างๆนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ ในเรื่องของเบาะสีดำนะครับสปอตเม็ดอาร์คเดี๋ยวให้ดูก่อน นะครับสปอตเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบนะครับเรียงสวยอยู่ครบ กระจกหน้านะครับผม อันนี้เดิมนะโลโก้โตโยต้าชัดเจนเดิมนะครับ เดิมไม่ถอดนะฮะเดิมไม่ถอดนะฮะด้านข้างก็เช่นกันนะ เดิมเหมือนกัน คุณลูกค้าครับซื้อรถมือสองทั้งทีเนาะซื้อกับคนที่ดูรถเป็นนะครับ คุณลูกค้าจะใช้งานรถได้อีกเป็น10 ปีนะผมย้ำมาตลอดเลยนะครับ เวลาซื้อแถวบ้านครับ การรับประกันมีไหมคุณลูกค้าดูดีๆนะ คุณลูกค้าดูอาณาจักรรถเพชรยนต์นะครับใหญ่มากนี่คือสาขาเดียวนะฮะเรามีทั้งหมด 3 สาขานะครับ นี่คือสีดำนะครับทะเบียน 5609 คันนี้นะครับ ราคาหน้าป้าย 689,000 รถเหลือ 669,000 นะฮะสำหรับช่วงเดือนนี้เท่านั้นสิ้นปีนี้แล้วนะครับ อยากได้นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน11,000นิดๆ10,000นิดๆเกือบ 1,000 ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าอยากได้รถไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ก็ติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับ รวมถึงครับใครที่ชอบสีขาวนะฮะราคาคันนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณ 729 นะครับ 729 ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ คุณลูกค้านะครับอ๋อขออภัย 699,000 ไมล์160,000นะครับ 699,000 ไมล์160,000แต่ได้ปี 2020 นะครับ ปี 2020 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 12,000ครับคุณลูกค้านะครับ 12,000 นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 3.89 ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 เท่านั้นนะครับคุณลูกค้าสนใจนะฮะรีบติดต่อหาผม หยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ 0825713369 นะครับคุณลูกค้าครับ เท่านั้นยังไม่พอผมมีอีก 3 คันให้เลือกนะฮะ3คันให้เลือกนี่คือครับ 2.0G 729 ไมล์110,000 ปี 21 นะครับ หรือจะเป็นคันนี้ครับ 2.0G ปี 19 ไมล์130,000 729 เหมือนกัน ถ้าเป็นผมผมจะเลือกคันนี้เพราะปีใหม่กว่านะครับ คุณลูกค้าครับ อยากได้ Camry สักคัน ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ หยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ 0825713369 นี่คือผมอัปเดตให้ทุกคันแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าคุณลูกค้าครับจะชอบคันไหน จะจองคันไหนทักหาผม ราคาเริ่มต้น 639,000 นะครับ จองก่อนมาดูตัวรถมาทดลองขับ ถ้าชอบก็จัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดก็รับรถกลับบ้าน ถ้าไม่ชอบผมคืนจองให้นะครับแฟร์ๆครับคุณลูกค้าอยากได้รถไปใช้งานต้องรีบจัดสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อย เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูทุกวัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ